อธิบายเรื่องกรรมเนี่ยเพื่อต้องการให้พวกเราทราบว่ากรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติกรรมไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่เจ้านายอันยิ่งใหญ่ที่จะดลบันดาลให้สัตว์ดีเลวขึ้นมาได้พระศาสดาจึงค่อยๆอธิบายเรื่องของกรรมให้เราได้ทราบตั้งแต่ว่า จิตเราเป็นยังไงกายเราเป็นยังไงเอาจิตมารู้กายนะแล้วดูซิว่าจิตมันเคลื่อนไปมายังไงและให้รู้ว่าสิ่งที่จิตมันเคลื่อนไปนั้นน่ะเรียกว่าที่ตั้งของจิตนะให้รู้ว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลงจิตมีการมาการไปนะ ที่ตั้งของจิตเนี่ยพระองค์ก็โยงมาสู่ความเป็นภพคือเรียกว่าที่เกิดคือผืนนาและวิญญาณคือเมล็ดพืช เมล็ดพืชพอปลิวตกไปปุ๊บมีที่ตั้งแล้ว และงอกขึ้นมาเป็นต้นการงอกมาเป็นต้นโดยปราศจากที่ตั้งเป็นไปได้ไหม ไม่ได้พระองค์จึงบัญญัติว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติคือการเกิดหรือการงอกของเมล็ดขึ้นมาเป็นความจริงทั้งหมด จากนั้นโยงไปสู่คำว่ากรรมด้วยอุปมา กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรมเราบอกว่าเรามีเวรมีกรรมอย่างเนี้ยกรรมคืออย่างนี้อารมณ์ของเรานั่นเองแล้วเรามีจิตผูกติดกับอารมณ์เมล็ดพืชนั่นคืองอกแล้วคือวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นซึ่งจะงอกเป็นอะไรอยู่ที่เนื้อนาเนื้อนาประเภทนี้คืออารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีนั่นเอง โยมอารมณ์โกรธมันงอกมาก็เป็นหน้ายักษ์หน้ามาร โยมอารมณ์ดีงอกมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสอย่างนี้ อัตภาพของสัตว์จะได้ไปตามอารมณ์นั้นการงอกมาเนี่ยเรียกว่าเป็นวิบากการได้ที่ตั้งเรียกว่าเป็นกรรมวิบากของกรรมผลของกรรมเกิดมาจากผืนนาตรงนี้นี่ผู้เจ้าพยายามอุปมาให้เราเห็นเหตุผลของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างละเอียดละออ เราจะเข้าใจเรื่องกรรมอย่างถูกต้อง ดังนั้นวิธีแก้กรรมพ้นกรรมสิ้นกรรมนั้นไม่ใช่ไปทำพิธีกรรมต่างๆไม่สามารถแก้ได้พระองค์จึงตรัสวิธีแก้กรรมหรือพ้นกรรมวิธีเดียวคือการถอน ความยึดมั่นในขันธ์ทั้งสี่ออกมา ว่าระบบของกรรมคือขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเราตราบใดสัตว์ยังยึดขันธ์ทั้งห้านี้ว่าเป็นตัวเราของเราตราบนั้นยังมีกรรมเรายังอยู่ในระบบของกรรมและสัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรม ดังนั้นการถอนความยึดมั่นในกรรมหรือการสิ้นกรรมมีวิธีเดียวคือพระองค์ตรัสว่าอริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมะนิโรธคามินีปฏิปทาอริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกัมมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆอย่างนี้ มรรคมีองค์8ก็ไล่ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องเห็นอริยสัจสี่สัมมาสังกัปปะคิดถูกต้องคือคิดที่จะทิ้งความคิดอกุศลทั้งหลายกามพยาบาทเบียดเบียนสัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดนะสัมมากัมมันตะก็คือศีลห้าสามข้อแรก ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตโดยไม่เบียดเบียนสัมมาวายามะความเพียรชอบคือเพียรที่จะละอกุศลและเพียรสร้างกุศล สัมมาสติตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตธรรมและสัมมาสมาธิ8อย่างนี้เป็นวิธีแก้กรรมหรือดับกรรมได้เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ8อย่างนี้ เราจะเห็นว่าสรรพสิ่งในโลกเนี่ยเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ตัวเราของเรามันจะเกิดการปล่อยวางและเมื่อปล่อยวางปุ๊บเราจะไม่เป็นไปตามกรรมเราจะอยู่เหนือกรรมได้เพราะกรรมกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน นั้นถ้าเข้าไปดูในผังภพภูมิเนี่ยเราเป็นอะไรเราคือสิ่งนี้พระศาสดาตรัสว่าพระองค์ใช้คำว่าสิ่งสิ่งหนึ่ง สัตว์ท่องเที่ยวในสังสารวัฏอยู่ตรงนี้แต่จริงๆพวกเราจริงๆเนี่ยคือสภาพธรรมตรงนี้สภาพธรรมตรงนี้มีคุณสมบัติอย่างไรพระองค์เรียกมันว่าอสังขตะ หรือเรียกว่าสิ่งสิ่งหนึ่งอสังขตะหรือสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยคุณสมบัติคือณอุปาโทปัญญายติไม่ปรากฏมีการเกิดณวโยปัญญายติไม่ปรากฏมีการเสื่อมณทิตสะอัญญตตังปัญญายติเมื่อตั้งอยู่ไม่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ หรือที่เรียกว่านิพพานคือสภาพเดิมของทุกคนตรงนี้ แต่ทุกคนกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมตัวเองไม่ได้เพราะอะไรเพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นตัณหาเป็นเครื่องผูกเรามีอวิชชาคือความไม่รู้อวิชชาคือไม่รู้นั่นเองไม่รู้ว่าอะไร ไม่รู้ว่าธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเราเรากำลังหลงผิดเข้าใจผิดนั้นไม่ว่าโยมจะเกิดเป็นอะไร ที่สุดของการเกิดต้องตายตายมีแน่นอนแต่ตายแล้วจะไปไหนมันก็มีสองความเชื่อในโลกนี้ มันมีแค่สองความเชื่อแค่นั้นคือตายแล้วเกิดกับไม่เกิดถ้าโยมคิดว่าตายแล้วไม่เกิดก็จบกันไปไม่มีอะไรความรู้นี้ไม่ต้องสนใจแต่ถ้าคิดว่าตายแล้วเกิดแล้วจะเกิดเป็นอะไรอันนี้เริ่มน่าสนใจละ และผู้เจ้าจะแจกแจงเอาไว้ว่าเกิดมีแน่นอนเพราะเหตุปัจจัยของการเกิดยังมีอยู่เรายังดับเหตุไม่ได้ เมื่อเมล็ดพืชมีที่ตั้งเมล็ดพืชจะงอกแน่นอนนั่นคือเหตุคือภพยังมีภพมีเพราะว่าตัณหาความอยากพาไปเมื่อพาไปปุ๊บเนี่ยจะเกิดการจับยึดนะภพมีขึ้นเมื่อภพมีขึ้นชาติจะมีขึ้นจิตรับรู้อารมณ์ปุ๊บจะจับยึดและผูกติดกับอารมณ์ต่อไป เวลาโยมอยู่กับลมหายใจ หลุดไปคิดปุ๊บโยมไม่ปล่อยความคิดโยมจับยึดความคิดแล้วก็คิดต่อนี่เห็นนะภพชาติเกิดขึ้นดังนั้นคำว่าภพชาติโยมจะลึกซึ้งขึ้นว่าไม่ใช่การตายของร่างกายเพียงอย่างเดียวแต่เป็นการที่จิตไปตั้งในอะไรก็ตามนั่นคือภพและจิตผูกกับอารมณ์นั้นไปเรียกว่าชาติและเมื่ออารมณ์นั้นดับเรียกว่าชรามรณะขณะที่จิตโยมหลุดไปคิดเรื่องอะไรร่างกายเกิดตายพอดีปุ๊บความเป็นเราอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าจิตตลอดเวลา จิตเกาะอารมณ์ใดเราจะได้อัตภาพไปตามอารมณ์นั้นต่อไปพระศาสดาจึงบอกให้ระวังจิตเราให้ดีอย่าให้คิดอกุศลถ้าคิดอกุศลแล้วรีบดับให้ไวที่สุดไม่งั้นนั่นคืออัตภาพของเราที่จะได้ต่อไป และผู้เจ้าบอกว่า มนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้กลับเป็นมนุษย์อีกเหลือเยอะไหมพระสูตรนี้เมื่อเราเข้าไปเจอซึ่งก็คือข้อมูล 2,000 กว่าปีนั้นพระองค์ตรัสว่าพระองค์เอาเล็บเขี่ยเศษดินขึ้นมาถามสาวกว่าดินทั้งโลกเนี่ยกับดินปลายเล็บอันไหนมากกว่ากันบอกดินทั้งโลกมากกว่า บอกมนุษย์ที่ตายแล้วแล้วเหลือกลับมาเป็นมนุษย์อีกเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บ ที่เหลือที่เปรียบเหมือนดินในมหาปฐพีจำนวนมากนั้นไปเกิดที่ไหน พระองค์บอกไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานและก็เปรตวิสัยนี่คือสัพพัญญูได้พูดเอาไว้อย่างนี้นั่นคือสิ่งที่พระองค์เห็นแล้วไปเกิดเป็นเทวดาเยอะไหมพระองค์บอกเศษดินปลายเล็บเหมือนกันดังนั้นมนุษย์ที่ตายแล้วได้มาเป็นมนุษย์อีกเศษดินปลายเล็บไปเป็นเทวดาเศษดินปลายเล็บที่เหลือปริมาณมากนั้นลงไปข้างล่างดังนั้นที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราคงไปเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างคงได้เกิดอีกนี่คิดเองถ้ายังไม่แตะโสดาบันหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบันโอกาสที่จะลงข้างล่างมีสูงมาก สูงเปอร์เซ็นต์สูงขนาดไหนก็เนี่ยแหละเคยมีคนคำนวณว่าถ้าดินปลายเล็บเนี่ยน้ำหนัก1กิโลเทียบกับน้ำหนักของเปลือกโลกหารกันเนี่ยเท่ากับ10ยกกำลังลบ24นะ10ยกกำลังลบ 24% ที่โยมจะมีโอกาสได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกนิดหนึ่งนะ โอกาสน้อยมากแล้วพระเจ้าเนี่ยท่านบอกเลยท่านไม่มีพูดเล่นพูดเพ้อเจ้อคำหยาบส่อเสียดทั้งชีวิตชีวิตท่านเป็นกษัตริย์สบายอยู่แล้วทำไมต้องลงมาสู่อาชีพขอทานภิกขาจารหาอาหารไปวันต่อวันทำไมต้องเสพเสนาสนะป่าจนตลอดทั้งชีวิตใช่ไหม ดังนั้นถ้าเรา มีความศรัทธาอย่างลงมั่น 100% กับพระพุทธเจ้า เราจะ รู้สึกตระหนักว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดเนี่ยน่าคิด และเท่ากับเหมือนเรากำลังตีตั๋วลงไปเที่ยวข้างล่างนะอันนี้น่าเป็นห่วงนิดนึง ก็เลยมาคิดวิธีแก้ตอนนี้เราได้พระสูตรที่เป็นวิธีแก้มาแบบไม่ยากนักสมมุติว่าโยมยังมองโสดาบันเนี่ยยังสูงเกินไกลเกิน <coughs> ทั้งที่บางทีเนี่ยถ้าเรารู้คุณสมบัติแล้วจะรู้ว่าง่ายมากนะคุณสมบัติของโสดาบัน รวมไว้ให้แล้วเล่มนี้นี่เป็นองค์ความรู้เพื่อเรารอดจากนรกแน่นอนซึ่งผู้เจ้าประกันเลยว่าถ้าแตะโสดาบันปิดประตูอบายทุกติวินิบาตนรก แต่มีต่ำกว่าโสดาบันไหมที่ประกันไปเจอพอดีและจะทำยังไงพระองค์บอกว่าบุคคลใดก็ตามฟังคำตถาคตเนืองๆจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิคนแม้นี้เนี่ยถึงจะขาดสติเวลาตายก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดา และในภพของเทวดาเขาจะบรรลุธรรมนั้นพระองค์ประกันว่าถ้าฟังคำพระองค์มากๆบ่อยๆ จนกระทั่งทรงจำได้ขึ้นใจและพูดตามได้ด้วยวาจา แล้วก็เข้าใจในบทพยัญชนะที่พระองค์อธิบายไว้ คนคนนี้บรรลุธรรมแน่นอนในภพหน้าซึ่งจะเป็นภพที่เป็นเทวดาอาตมาจึงให้โยม ทำความเข้าใจกับคำพระศาสดาเรื่องอานาปานสติเรื่องภพเรื่องกรรมเรื่องชาติเพราะการเข้าใจธรรมของพระองค์เพียงบทเดียวพระองค์บอกจะเป็นไปเพื่อประโยชน์และความสุขแก่เธอทั้งหลายตลอดกาลนาน หลุดพ้นได้เพียงแต่โยมทรงจำให้คล่องเหตุเกิดของความตายเหตุดับของความตายผู้เจ้าบัญญัติเอาไว้หนึ่งแผ่นแค่นี้เรียกว่าอิทัปปัจจยตาสี่บรรทัดเองแล้วก็เหตุเกิดความตายคือปฏิจจสมุปบาทสายเกิดและเหตุดับของความตายปฏิจจสมุปบาทสายดับนั้นเราท่องให้คล่องตรงนี้อยากเสนอให้พวกเราท่องปฏิจจสมุปบาท ท่องให้คล่องเพราะเป็นอาการจิตเราเองเป็นอาการจิตของมนุษย์ทุกคน เพียงแต่เราไม่ทันสังเกตและเมื่อเราทรงจำได้เรากลับไปสังเกตมันจะเป็นไปตามนี้หมดเลยอิทัปปัจจยตาเนี่ยสี่บรรทัดเนี่ยผู้เจ้าจะบอกว่าอิมัสสมิงสติอิทังโหติคือเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอิทังนโหติคือเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ทีนี้การแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็คือโยมต้องเข้าใจว่าไอ้สิ่งนี้สิ่งนี้คืออะไรเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีมันคืออะไรอาตมาเลยถามโยมว่าโยมเคยมีความสุขไหมโยมบอกมี โยมเคยมีความอยากไหมโยมบอกมี โยมไปเดินห้างเนี่ยอยากซื้อเน็กไทสักอันหนึ่งอยากซื้อกระเป๋าสักใบหนึ่งอยากซื้อเสื้อสักตัวหนึ่ง ก่อนเกิดความอยากเนี่ยอะไรเกิดนึกออกไหมใจเราเอง ก่อนที่ความอยาก จะได้กระเป๋าใบหนึ่งเนี่ยธรรมชาติอะไรเกิดก่อนในใจเราต้องพอใจใช่ไหมมีใครซื้อกระเป๋าที่ไม่พอใจมาไหม มีใครซื้อเสื้อที่ไม่อยากได้มาไหมไม่มี เราต้องพอใจก่อนแล้วเราถึงจะอยากได้ แล้วถ้าถามว่าก่อนจะพอใจเกิดธรรมชาติอะไรเกิดก่อนนึกออกมาเรื่องของเราเองนะเนี่ยตาต้องไปเห็นรูปก่อนจริงไหม ตาต้องไปเห็นกระเป๋าสัมผัสถูกต้อง สัมผัสหรือผัสสะ ตาต้องกระทบรูปถ้าจะซื้อซีดีมาฟังหูต้องกระทบเสียงก่อนใช่ไหม พอหูกระทบเสียงฟังได้ฟังแล้วเกิดพอใจเราก็อยากได้ตามมาเนี่ย ดังนั้นพระศาสดาจึงบัญญัติว่า เพราะมีผัสสะคือสัมผัสเป็นปัจจัยคือเป็นเหตุปัจจัยแปลว่าเหตุจึงมีเวทนาคือพอใจถ้ามีผัสสะ จะเริ่มมีพอใจไม่พอใจขึ้นมาก็เลยไปดูว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อผัสสะมีเวทนาจะมีถูกต้องไหม ถูกต้องเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้นนะถ้าผัสสะไม่มีเวทนามีไหมจะไม่มีใครสามารถบัญญัติสุขทุกข์โดยปราศจากผัสสะได้ไหม ไม่มีทางโยมจะบัญญัติว่า กินอร่อยจังเลยโดยที่รสชาติยังไม่ได้สัมผัสกับลิ้นเลยจะพูดออกมาได้ยังไงจะพูดว่าฟังเพลงเพราะจังเลยโดยที่เสียงยังไม่ทันกระทบหูมันจะบัญญัติออกมาได้ยังไง พุทธเจ้าจึงบอกคนในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่มีทางบัญญัติสุขทุกข์โดยปราศจากผัสสะทั้ง6ได้การคุยกันในโลกเนี่ยสุขทุกข์ทั้งหลายเนี่ยต้องผ่านผัสสายตนะทั้งหลาย6ประการทั้งสิ้นคือสัมผัสทั้ง6พระองค์จึงบัญญัติว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อผัสสะมีเวทนาจะมีและพอโยมมีเวทนา คือพอใจโยมจะเกิดความอยากได้กลิ่นอาหารหอมๆมากระทบจมูกพอใจอยากกินไหมอยากกินเห็นไหมกินอาหารเข้าไปแล้วรสชาติดีอยากกินต่อไหมอยากกินเสียงกระทบหูพอใจอยากฟังพอฟังแล้วเพราะอยากฟังต่อไหมอยากฟังต่อนะ ผัสสะเกิดเวทนาเวทนาเกิดตัณหาเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีเมื่อเวทนามีตัณหาจะมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งเวทนาตัณหาจึงเกิดขึ้นถ้าเวทนาไม่มีตัณหาจะไม่มีถ้าเกิดโยมมองเห็นกระเป๋าปุ๊บพอใจปุ๊บโยมตัดเลยตัดความพอใจความอยากได้มีไหมหมดไปทันทีเห็นไหมเมื่อสิ่งนี้ไม่มีคือเมื่อเวทนาไม่มีตัณหาจะไม่มี ดังนั้นถ้าต้องการดับตัณหาคือให้ดับเวทนาเกิดความพอใจไม่พอใจปุ๊บรีบดับให้วางอุเบกขาเฉยๆความอยากได้จะหมดไปนี่เป็นเทคนิคของพระศาสดาพระองค์เรียกว่าธรรมอันเป็นเหตุ และธรรมที่เกิดมาแต่เหตุโสดาบันคือผู้รู้ธรรมอันเป็นเหตุและรู้ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุเท่านี้เองดังนั้นโสดาบันไม่ได้มีอะไรมากรู้เรื่องที่ควรรู้เข้าใจเรื่องที่ควรเข้าใจนั่นเองนะพระองค์เรียกธรรมอันเป็นเหตุไม่ได้เรียกเหตุกับผลนะเพราะว่าผลอาจจะเกิดมาจากไหนก็ได้แต่เรียกธรรมที่เกิดมาจากเหตุคือล็อกสเปคเลยว่าธรรมนี้เกิดมาแต่นี้เกิดมาแต่อื่นไม่ได้นะ ดังนั้นสุขทุกข์เกิดมาแต่อื่นไม่ได้ต้องเกิดมาจากผัสสะใช่ไหม เราตรวจแล้ว ดังนั้นจะมีความเห็นในครั้งพุทธกาลเยอะมากว่าสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล หรือว่ากรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาลพระองค์จึงปฏิเสธว่านี้เป็นมิจฉาทิฏฐิสี่มิจฉาทิฏฐิ 1. กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล 2. กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล 3. กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น 4. กรรมหรือสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุ <coughs> 4ความเห็นนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิทั้งหมดโสดาบันจะละได้นะเมื่อละมิจฉาทิฏฐิตรงนี้ไม่ได้อะไรจะเกิดขึ้นเขาจะวิ่งไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพราะคิดว่าภูเขาบันดาลต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์บันดาลตัวเลขบันดาลดวงดาวบันดาลเครื่องรางของขลังศักดิ์สิทธิ์บันดาล เขาจึงไปพึ่งพาผิดพระองค์จึงบัญญัติว่ามนุษย์ทั้งหลายเป็นอันมากเมื่อถูกภัยหรือความกลัวคุกคามเอาแล้วย่อมถือเอาภูเขาบ้างป่าไม้บ้างสวนศักดิ์สิทธิ์บ้างรุกขเจดีย์บ้างเป็นสรณะ นั่นไม่ใช่สรณะอันเกษมนั่นไม่ใช่ที่พึ่งอันสูงสุด เขาอาศัยที่พึ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่อาจหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงได้ หลุดพ้นไม่ได้ ดังนั้นนี่คือสัจจะความจริงที่พระเจ้าพยายามอธิบายให้พวกเราเข้าใจ และความทุกข์ในชีวิตของพวกเราจะหมดไปเลยโยมจะออกจากบ้านจิ้งจกทักนะยังไม่ถึงเวลา 9:09 น.นี่ก็ไม่ต้องกังวลหรือเราจะซื้อรถใหม่ขึ้นบ้านใหม่ไม่ต้องรอเลิกยามเลิกยามที่ศาสดาบัญญัติคืออะไร เลิกสะดวกใช่เกือบใช่นะ พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตในเวลาเช้าเช้านั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้นถ้าโยมทำดีเมื่อไหร่ นั่นน่ะฤกษ์ดีทำเลยนะเห็นไหม ง่ายไหมง่าย ไม่กังวลความทุกข์เราจะหมดไปเลยและพระองค์บอกอย่าไปกังวลอดีตอนาคตอดีตล่วงไปแล้วไม่ต้องสนใจอนาคตยังมาไม่ถึงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดอยู่กับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะนี่ถ้าเราทำได้อย่างนี้ชีวิตเราไม่มีความทุกข์เยอะพระองค์จึงบอกความทุกข์พระโสดาบันเหลือเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกันทุกข์ของปุถุชนมากเท่ากับมหาปฐพีไอ้โน่นไอ้นี่มันเก็บมาทุกข์ไปหมดนะคิดอดีตก็ทุกข์ปรุงอนาคตก็ทุกข์นะเราไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบันอันนี้พอเราเอาจิตมาอยู่กับปัจจุบันทำยังไงอยู่กับลมหายใจเข้าออกง่ายที่สุดเลย พระศาสดาบอกว่าขณะที่จิตเธออยู่กับกายหรือลมหายใจความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นมันคือกองกุศลที่แท้จริงกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริงคืออานาปานสติหรือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง และอกุศลที่แท้จริงคือนิวรณ์ 5นะอะไรคืออกุศลนิวรณ์ 5ละได้ยังไงง่ายๆอยู่กับลมปุ๊บนิวรณ์ 5จะดับไปทันทีคือเอาอารมณ์อย่างอื่นมาทดแทนดังนั้นขณะที่จิตตั้งอยู่กับลมความคิดความจำทั้งหลายจะดับไปธรรมชาติอีก3ตัวจะดับไปทันทีจิตจะมาเกาะกับที่นี้ที่เดียวคือความเป็นกุศลนะยศตำแหน่งเอกลาภปัจจัยทุกอย่างมาเองหมดพระองค์บอกว่า ธรรมที่น่ารักใคร่น่าปรารถนาน่าพอใจหาได้ยากในโลกคืออะไร 1. ทรัพย์จงเกิดขึ้นแก่เราโดยธรรมนะ 2. ยศจงเฟื่องฟูแก่เราพร้อมทั้งมิตรสหาย 3. เราจงเป็นผู้มีอายุยืนนาน 4. ตายแล้วขอให้เข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ ธรรม4ประการที่คนทั้งหลายในโลกอยากได้เนี่ยจะสำเร็จได้ยังไงพระองค์บอกว่าต้องสร้างศรัทธาศีล สุตตะจาคะปัญญา นะหรือเว้นสุตตะสักอันก็ยังได้คือศรัทธาศีลจาคะและปัญญา4อย่างธรรม4ประการทำให้เกิดธรรม4ประการขึ้น แต่คนทั้งหลายบางทีเนี่ยก็ไปวิ่งทำพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาบูชา นั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลยซึ่งพระเจ้าบอกไม่สำเร็จ นะสร้างเหตุผิดสัตว์ต้องประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตสร้างเหตุตรงนี้ศรัทธาศรัทธาใครพระองค์บอกว่า ให้ศรัทธาตถาคตนะศีลพระองค์ชี้ไปที่ศีลห้าเป็นพื้นฐานของการไม่เบียดเบียน ซึ่งวงจะขยายความต่อไปว่าการฆ่าเนี่ยเธอชอบไหมเธอไม่ชอบและเธอมอบธรรมะที่ไม่ชอบให้กับคนอื่นมันจะเป็นการดีไหมนะ เราถูกขโมยชอบไหมไม่ชอบ แล้วเรามอบสิ่งที่ไม่ชอบให้กับคนอื่นมันจะเป็นการสมควรไหมอย่างนี้พระองค์ให้เราคิดเองน้อมเข้ามาสู่ใจเราเองสุตตะพระองค์ให้เป็นสุตตะของตถาคตไม่ใช่สุตตะของคนอื่นจาคะการเสียสละแบ่งปัน แล้วก็ปัญญาการเสียสละโยมทำมาอยู่ตลอดแต่เสียสละยังไงได้เป็นอริยะง่ายๆเลย เราเสียสละอยู่ตลอดคืออะไรพระองค์บอกเหตุในการให้ทานให้ทานแก่ผู้จะมาให้ทานแก่ผู้จะไปให้ทานแก่ผู้เจ็บไข้ ญาติพี่น้องมาบ้านเราเราให้ข้าวน้ำเขากินบ้างไหมให้ ญาติพี่น้องจะจากบ้านเราไปเราเคยฝากของกินของใช้ไปให้บ้างไหมเคย เราไปเยี่ยมคนป่วยเคยให้ทานกับเขาไหมให้เอาหงอาหารอะไรไปเคยนี่คือเหตุแห่งการให้ทานให้ทานเพราะว่าเขาเคยให้แก่เราแล้ว คนนี้เคยให้แก่เราเราก็ให้เขาบ้างหรือให้ทานเพราะคิดว่าเขาจะให้แก่เราตอบแทน หรือให้ทานเพราะคิดว่ากิตติศัพท์อันงามย่อมฟุ้งไปนี่คือเหตุแห่งการให้ทานมีเยอะมาก แต่ใครวางจิตแบบนี้ทั้งหมดยังเป็นปุถุชนเป็นอริยะไม่ได้การจะเป็นอริยะการให้ทุกครั้งต้องมองมาที่ใจตัวเอง ทราบไหมว่าวางจิตอย่างไรพระองค์บอกว่าให้ละความตนีละความตนีอันเป็นมลทินในจิตตัวนี้ จะไปเกิดเป็นพรหมกายิกังพรหมกายิกานังเทวนังคือตัวชั้นนี้โยมจะไปเกิดเป็นเทวดาชั้นพรหมกายิกาอายุไขหนึ่งกัป หนึ่งกัปนานขนาดไหนพระองค์บอกว่าภูเขาหินแท่งทึบยาวโยชน์กว้างโยชน์สูงโยชน์ทุก100ปีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่งทำอย่างนี้ทุก100ปีจนกระทั่งภูเขาหินแท่งทึบเนี่ยราบเรียบไปโยชน์หนึ่งประมาณ16กิโลนะก็ประมาณแห่งกัปนะนานมากนะ และที่ดีคือหลังจากตายจากพรหมกายิกาแล้วเขาจะเป็นอนาคามีคือผู้ที่ไม่ต้องกลับมา ก็ไปเกิดอีกครั้งเดียวแล้วจะปรินิพพานในภพนั้นนี่คือง่ายที่สุดแล้ว โยมให้ทานทุกครั้งวางจิตละความตระหนี่วางจิตให้ถูกต้องอย่างเดียวอย่าไปวางจิตผิดคืออะไร พระองค์ตรัสกับสารีบุตรสารีบุตรคนบางคนในโลกนี้ให้ทานโดยความหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสมคิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้นะ พวกนี้จะไปเกิดเป็นเทวดาเหล่าจาตุมหาราชิกะแต่เมื่อสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่แล้วเป็นผู้ที่ต้องกลับมาคือเป็นอาคามี ก็ต้องกลับมาเวียนว่ายในสังสารวัฏเหมือนเดิมไม่พ้นนรกบางคนเนี่ยไม่หวังผลไม่มีจิตผูกพันในผลไม่มุ่งการสั่งสมไม่คิดว่าเราตายไปจากได้เสวยผลของทานนี้แต่คิดว่าให้ทานเป็นการดีดูเหมือนจะดีนะพวกนี้จะมาเกิดเป็นดาวดึงส์แต่หลังจากตายจากดาวดึงส์ก็ไม่พ้นนรก ต้องกลับมาสู่สังสารวัฏบางคนไม่คิดทั้งสองแบบแต่คิดว่าให้ไปเถอะทำตามประเพณีปู่ย่าตายายพระองค์บอกพวกนี้จะมาเกิดในเทวดาชั้นยามาแต่หลังจากตายจากยามาก็ไม่พ้นนรกอีกพวกหนึ่งเขาคิดว่าสมณะไม่หุงหากินเราหุงหากินได้ไม่ให้ไม่ควรให้ดีกว่าจะมาเกิดในชั้นดุสิตพวกนี้คิดคล้ายๆกันมาเกิดในนิมมานรดีแต่คิดว่าทำตามฤาษีที่ทำมาในครั้งก่อน พวกสุดท้ายบนสุดเนี่ยเป็นเทวดาชั้นสูงที่สุดในชั้นกามภพที่ยังเสพความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสอยู่พวกนี้จะคิดว่าให้ทานเพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจเราคงเคยได้ยินว่าทำไปเถอะแค่สบายใจ ให้เราสบายใจชื่นใจ ถูกอยู่มาเกิดที่นี่ผู้เจ้าบอกเนี่ยการที่เราไม่รู้พระสูตรเราจะไม่รู้ที่มาที่ไปว่าไอ้พูดอย่างเงี้ยเขาสอนกันมาอย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไปยังไงเข้าใจไหม ตอนนี้เรามารู้คำพระพุทธเจ้าแล้ว พระเจ้าบอกว่า ส่วนพวกสุดท้ายเนี่ยเขาจะไม่คิดทั้งหมดแบบนี้เลยแต่เขาจะคิดว่านะให้ทานเพื่อละความตระหนี่อันเป็นมลทินพวกนี้จะมาเกิดเป็นพรหมกายิกานังเทวานัง และหลังจากตายจากพรหมกายิกาเขาจะเป็นอนาคามีคือผู้ที่ไม่ต้องกลับมา ผู้ที่ไม่ต้องกลับมาคือกลับไปเกิดในภพของอนาคามีอีกคราวเดียวแล้วก็ปรินิพพานในภพนั้นนี่เป็นวิธีง่ายๆที่จะพ้นจากความตาย นะทำไมจะต้องพ้นจากความตายนะเพราะว่าถ้าได้การเกิดไม่ว่าจะ ภพใดก็ตามจะต้องได้ความตายมาทั้งสิ้นโยมไปเป็นเทวดาชั้นใดก็ตามตายหมดผู้เจ้ารู้อายุขัยของเทวดาทั้งหมดอายุขัยของเทวดาแต่ละชั้นเนี่ยอยู่ตรงนี้เราทำตารางไว้ให้ ข้อมูลแต่ละอันมาจากฉบับสยามรัฐนะคือตัวนี้เราจะบอกเล่มข้อหน้าไว้ให้แถบสีแดงนี้จะเป็นเล่มข้อหน้าซึ่งโยมไปตรวจสอบได้ด้วยตนเองข้อมูลพวกนี้เป็นข้อมูลสาธารณะทั้งหมดนะ อายุขัยของพวกเทวดา อยู่ตรงนี้ชั้นจาตุมหาราชิกะเนี่ย500ปีทิพย์ดาวดึงส์ 1,000 ปีทิพย์สูงขึ้นมาก็ 2,000 4,000 8,000 16,000 ดาวดึงส์เนี่ยนะหรือจาตุมหาราชิกะเนี่ยวันหนึ่งคืนหนึ่งของเขาเท่ากับเท่าไหร่ ลงบอก50ปีมนุษย์ส่วนดาวดึงส์วันหนึ่งคืนหนึ่งเท่ากับ100ปีมนุษย์เขาอายุ 1,000 ปีเขาก็คูณ100เข้าไปเท่ากับ36ล้านปีมนุษย์นะ นี่อายุของเทวดาพวกนี้ยังน้อยนะ ถ้าขึ้นเป็นพรหมกายิกาคือชั้น รูปประภพแล้วเนี่ยนะก็คือจะมีหน่วยนับเป็นกัปแล้วนะ นับปีไม่ไหวพวกนี้จะได้ 1 กับ 2 กับ 4 กับ 500 กับใครนั่งสมาธิได้ฌาน1ฌาน2ฌาน3ฌาน4นี่อายุเท่านี้ ใครนั่งสมาธิได้ในระดับอรูปคือปล่อยวางรูปได้อายุ 20,000 กับ 40,000 กับ 60,000 กับนะซึ่งทั้งหมดนี้เป็นพุทธวจนะทั้งสิ้นนะ คำของตถาคต อายุจะยืนขนาดไหนก็ตามตายแล้วไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยทั้งสิ้นนะเทวดาตายแล้วเหลือกลับมาเป็นเทวดาอีกเท่ากับเศษดินปลายเล็บเหมือนกันเทวดาที่เหลือทั้งหมดไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเห็นนะเราไม่เคยทราบความจริงตรงนี้เลยบางทีก็สอนอยากไปเป็นเทวดากันแต่มองไม่จบว่าเทวดาก็ตายเป็นนี่ไง เนี่ยมันไม่ดีตรงนี้ ก็เลยบอกความจริงให้โยมว่าพระศาสดาเราตรัสอย่างนี้มีวาทะพร่ำสอนอย่างนี้ตารางตรงนี้เป็นตารางเปรียบเทียบภพว่าสร้างเหตุปัจจัยอะไรจะได้ภพอะไรโยมเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเท่ากันกับเจริญฌาน1 2 3 4ได้เท่ากันนะจะได้พวกตั้งแต่นะพรหมกายิกาพวกนี้เป็นพรหมกายิกาขึ้นมาเป็นอาภัสระขึ้นมาเป็นสุภกิณหะขึ้นมาเป็นเวหภละใครเข้าฌาน1 2 3 4หรือเจริญเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาแล้วเห็นเกิดดับพวกนี้จะมาเกิดในชั้นสุทธาวาสนะชั้นสุทธาวาสคือตรงนี้เทวดาเหล่าสุทธาวาสเทวดาเหล่าสุทธาวาสนี้เป็นชั้นเดียวที่ไม่มีปุถุชนไปเกิดพวกนี้จะมีแต่อริยบุคคลเท่านั้นและหลังจากตายจากสุทธาวาสแล้วปรินิพพานทั้งหมดนะนี่เป็นเทวดากลุ่มเดียวที่พระพุทธเจ้าไม่เคยไปเกิดในภพนี้ เพราะพระองค์บอกถ้าพระองค์ไปเกิดพระองค์ก็ไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้าใครก็ตามไปเกิดในที่นี้นะจะต้องปรินิพพานในที่นี้เท่านั้นส่วนเทวดาชั้นอื่นทั้งหมดมีทั้งปุถุชนและอริยบุคคลปะปนกันนี่เป็นอย่างนี้ตอนนี้วิธีง่ายๆอย่างที่บอกก็คือ ฟังคำพุทธเจ้าเรื่อยๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็น หรือว่าให้ทานแล้ววางจิตถูกต้องคือละความตระหนี่ มีอีกอันหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือฟังคำพุทธเจ้าบ่อยๆนะ กระทำกิจเนื่องด้วยการฟังกระทำกิจเนื่องด้วยความเป็นภูสูตรคือฟังมากฟังบ่อย แล้วก็แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นแล้วก็รู้ชัดปัญญาวิมุตติเจโตวิมุตติอันเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งความทุศีล บุคคล10จำพวกในโลกมี5กลุ่มแบ่งเป็นกลุ่มละ2แบบพวกฟังกับไม่ฟัง นะ ใน2แบบเนี้ยรวมเป็นบุคคล10จำพวกในโลก5กลุ่มนี้มีอะไร กลุ่มทุศีลกลุ่มมีศีลกลุ่มราคะกล้ากลุ่มมักโกรธกลุ่มฟุ้งซ่านบุคคล5พวกนี้พวกฟังจะไปทางเจริญอย่างเดียวไม่ไปทางเสื่อม พวกไม่ฟังจะไปทางเสื่อมอย่างเดียวไม่ไปทางเจริญเหมือนกันทั้งสองพวกเป็นบุคคล10จำพวกในโลก ดังนั้นปริพาชกเนี่ยเข้ามาถามพระพุทธเจ้านักบวชลัทธิอื่นนะเขาบอกว่าเขาเห็นคนรักษาศีลห้าดีแล้วไปเกิดในอบายเห็นคนทุศีลไปเกิดในสวรรค์ผู้เจ้าเลยตรัสอธิบายการจำแนกกรรมอย่างละเอียดตรงนี้ไว้อาตมาก็เลยนำพระสูตรนี้มาให้เพื่อให้เป็นกำลังใจกับพวกเรานะเพราะบางทีเราก็อาจจะผิดศีลบ้างกินเหล้าบ้างโกหกบ้างนะ ทำผิดในสิ่งต่างๆบ้างเนี่ยจะแก้ยังไงอย่าเพิ่งท้อใจว่าเราคงจะหมดโอกาสแล้ว ยังมีโอกาสตลอดนะขนาดเจ้าสรกานิสักยะนะกินเหล้านะอยู่ตลอดก่อนตายยังเป็นโสดาบันเลยผู้เจ้าพยากรณ์อย่างนี้ว่าสรกานิเป็นโสดาบัน เพื่อนๆของสรกานิบอกว่าถ้าผู้เจ้าพยากรณ์อย่างนี้มันเป็นโสดาบันกันทั้งโลกแล้วล่ะ ผู้เจ้าก็เลยบอกกับป้านนท์บอกว่าการที่สรการนี้เนี่ยมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีทางที่จะไปสู่อบายได้นี่คำตอบขยักที่หนึ่งและขยักที่สองผู้เจ้าบอกว่าสรการนี้นั้นสมาทานศึกษาในการแห่งมรณะ ก่อนตายตั้งใจรักษาศีลพอดีเลยบวกกับองคุณที่มั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นโสดาบันดังนั้นองคุณโสดาบันมี4ข้อง่ายๆคือมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และมีศีล5บริบูรณ์แค่นี้เองนะ โยมเป็นโสดาบันได้แล้วนะดังนั้นเรารวบรวมนัยยะของโสดาบันมาให้50กว่านัยยะ เพื่อพระองค์บัญญัติไว้เพื่อตรวจสอบตนเองไม่มีใครชี้ใครได้ว่าใครเป็นอริยบุคคลขั้นใดนอกจากตัวเองใครจะชี้ได้ว่าโยมหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหวต้องตัวเราเองใครจะชี้ได้ว่าเราศีลบริสุทธิ์หรือไม่นอกจากตัวเราเอง นะ